สวัสดีจ้า มาพ้อกับสาวสุแล้วจ้ะ มื้อนี้ได้เมี่ยงปลาเผาจ้ะ ปลานิลตัวละ 80 บาทจ้ะ ตัวใหญ่ๆ จ้ะ แล้วก็น้ำจิ้ม น้ำจิ้มซีฟู้ดแซ่บๆ จ้ะ มาเด้อจ้า มาแซ่บๆ นำกัน ผักก็มีอีกจานหนึ่งเด้อจ้ะ มาเด้อค่ะ แซ่บๆ นำกัน หาช้อนบ่เห็น <laughs> โอ้ ผักกาดขาวอยู่นะ เนื้อ ตาแซ่บแฮง มาจ้ะ น้ำจิ้มเผ็ดเปรี้ยวหวานจ้ะ กินปลาเผาก็สิเลอะมือจักหน่อย ผักสลัด เลิกงานมาเมื่อยๆ ก็อยากกินแนวแซ่บนะจ๊ะเนาะ มาจ้ะ มันแฮงเลยปลา บ่มีขนมจีนจ้ะ บ่ได้ซื้อขนมจีนมานำ กินปลาสิ่งที่กลัวคือก้างเลยล่ะจ้ะ เอาก้างออกแบบนี้เลยค่ะ ง่ายดี แซ่บขนาด มัน ถ้าแม่นต้มก็สิแทะอยู่ เสียดายอะ เบิ่งเนื้อ เนื้อแบบหลายเลยจ้ะ สำหรับคลิปนี้ก็อิ่มแล้วค่ะ ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปแหน่เด้อค่ะ แฟนเพจนำค่ะ <laughs> จะแม่นเว้าเป็นตะกุกตะกักเนาะจ้า พ้อกันใหม่คลิปหน้าค่ะ